ดีครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะฮะจะมาแนะนำการสร้าง กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เป็นแบบคล้ายกันนะครับตาม list ที่ผมคัดมาแล้วว่าสร้างเท่านี้ก็นำไปใช้การยิงกับเว็บไซต์ Conversion เราจะเรียกว่าเป็นการยิงแบบ full funnel นะครับ full funnel ก็คือมีการยิงตั้งแต่เปิดจนถึง retargeting ไปหาคนที่เคยเห็นโฆษณาเคยเห็นธุรกิจของเรานะครับจนไปถึงยิงไปหาลูกค้าเก่าที่เคยสั่งซื้อสินค้ากับธุรกิจนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามีส่วนไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะก็คือให้ทุกท่านเนี่ย เลือกบัญชีโฆษณาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาที่ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาที่กลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยสิ่งที่ เราจะต้องเตรียมความพร้อมกันนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะมี list การบ้านให้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเป็นการบ้าน day 6.2 นะครับก็ให้เข้ามาแล้วก็กด save เข้า Account ได้เลยนะครับ เดี๋ยววิดีโอที่อัดตอนนี้จะเข้ามาแนบอยู่ตรงนี้สามารถดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีรายการกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเป็นชาร์ตไว้ให้ดูนะครับแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันเป็นชาร์ตให้ดูจากนั้นเนี่ยจะมี to do list ทั้งหมดนะครับให้กดทำการสร้างนะครับโดยที่ผมเนี่ยวันนี้จะทำการสร้างสิ่งที่เป็นตัวอย่างของแต่ละประเภทให้นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวแรกก่อนนะจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับโดยที่เป็น ส่วนที่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนวิดีโอนะครับเราก็จะเลือกเป็นแหล่งที่มาจาก Meta Video นะครับ กดถัดไปนะครับ แล้วมันก็จะให้เลือก ประเภทเนื้อหานะครับส่วนเนี้ยให้เลือกเป็น True Play นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกวิดีโอทั้งหมดได้เลยนะครับของเพจของคุณนะครับโอเคนะครับ สมมติผมเลือกวิดีโอนะครับที่ผมโปรโมทไป นะครับเลือกกดวิดีโอทุกวิดีโอเลยนะครับเราต้องการกลุ่มเป้าหมายทุกคนนะครับกดยืนยันนะครับ แล้วก็เลือกนะครับวันที่นะครับเราจะทำ2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มแรกเนี่ยทำ30 วันนะครับ แล้วเราก็มาตั้งชื่อกลุ่มเป้าหมายครับจะตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยผม นิยมที่จะตั้งเป็นCustom Audience ชื่อย่อภาษาอังกฤษนะครับ VV ก็มาจาก Video View นะครับแล้วก็ ย้อนหลังกี่วันนะครับก็ใส่ไปอันนี้คือย้อนหลัง30 วันนะครับ จะใส่คำอธิบายก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ สมมุติผมขออนุญาตใส่คำอธิบายตัวอย่างให้ดูนะครับ กลุ่ม เป้าหมายที่กำหนดเอง ผู้รับ ชมวิดีโอ 15 วินาทีนะก็คือ To Play นะครับ ทั้งหมดนะ ย้อนหลังนะ30 วันนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยนะครับ ก็กดเรียบร้อยไปนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับต่อมาถ้าเกิดว่าเราจะสร้างนะครับกลุ่มเป้าหมายวิดีโอ30วันเนี่ยก็ทำ365วันเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมครับแล้วก็เปลี่ยนวันที่ เท่านั้นเองนะครับก็คือมันจะอยู่ในส่วนนี้นะครับเวลากดแก้ไขก็คือเปลี่ยนจาก30วันนะครับก็คือสร้างใหม่อีกครั้งแต่ว่าตั้งตรงนี้เป็น365วันนะครับ อันนี้ผมจะไม่เซฟนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มเป้าหมายในส่วนของการมีส่วนร่วมกับเพจทั้งหมด เราจะเลือกกำหนดเองเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเลือกเป็นเพจ Facebook นะครับกดถัดไป จากนั้นเนี่ยก็เลือกนะครับทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจของคุณนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำ30 วัน แล้วก็365 วันนะครับ ก็ผมจะตั้งชื่อเป็น ภาษาอังกฤษตัวย่อนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับจะตั้งเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเอาให้เราสามารถที่จะ ย้อนหลังมาดูแล้วเข้าใจนะวันนี้ก็30 วัน กดสร้างไปนะครับอันนี้ก็จะดึงมาละ เช่นกันครับถ้าเกิดทำ365 วันก็ทำเหมือนเดิมนะต่อมานะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นกิจกรรมบนเว็บไซต์ซึ่งมาจาก Pixel นะครับสมมติผมเลือกเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ มันก็จะถามว่าโอเคคุณต้องการเลือกแหล่งที่มาใดก็ให้เลือก Pixel ที่เราสร้างมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตัวเว็บไซต์ของเราเนี่ยต้องติด Pixel ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการดำเนินการนะครับในส่วนของ กดเข้าชมหน้าต่างๆให้ครบทุกอีเวนต์นะครับมันจะได้มีแหล่งที่มานะครับ แล้วเหตุการณ์แรกที่เลือกนะครับก็คือนะครับ เราจะเลือกเป็นตัว View Content นะครับ ตั้งไว้ที่นะครับเราจะมี7 day ก่อนนะครับอันดับแรก ก็ผมก็จะตั้งเป็นนะครับ ca ขีดนะ biew นะครับ7 day นะครับ ก็จะได้มานะครับก็สร้างกลุ่มเป้าหมายไว้ แล้วก็ ค่อยไปสร้างเพิ่มนะครับทีนี้เนี่ยในบางกรณีของบางบัญชีครับจะมีเขาเรียกว่า ตัว Pixel หลาย ID นะครับก็ให้แนบชื่อ Pixel ไว้ก็ได้สมมุติว่าผมกลับไปที่ตัวเมื่อกี้นะครับ ผมสร้างมาจากแหล่งที่มา Ad Tech Thai นะเพจการ View Content นะครับผมอาจจะใส่ไว้ก็ได้นะครับว่าเป็น view ของ ad นะครับ ก็คือเป็นชื่อ Pixel นะครับ จะได้แยกออกมาได้นะว่าเป็น ตัวแหล่งที่มาใดหรือ Pixel ID ชื่ออะไรนะครับ ก็สร้างไปนะครับ เช่นกันครับในส่วนของ การสร้างนะครับกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเว็บไซต์นะครับ แล้วเลือกเป็นอีเวนต์อื่นเราก็สามารถเลือกได้ครับว่า จะทำในส่วนของ Add to Cart นะครับหรือ หยิบใส่ตะกร้านะครับ จะทำในส่วนของ Initiate Checkout นะครับหรือการเริ่มต้นชำระเงินนะครับก็ให้เลือกได้เลยจนถึงในส่วนของ Purchase นะครับถ้ามีก็สามารถใส่มาได้ครบหมดเลย มีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือ เราจะเลือกสร้างนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับที่กำหนดเอง เว็บไซต์ แล้วก็นะครับเลือกในส่วนของ ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ทั้งหมดด้วยนะครับผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ทั้งหมดเนี่ยเราจะเลือกเป็น365วันนะครับออโต้เทียม เราจะเลือกเป็น180วันนะครับ ก็คือส่วนเนี้ยตั้งไปเลยครับว่า CA นะครับ มันจะจริงๆมันจะชื่อ Page View นะครับตัวนี้แต่ว่าผมจะตั้งเป็น Web Visit นะครับ180 วันนะครับ อันนี้ก็คือนะเป็นส่วนที่ ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์ทั้งหมด180 วันนะก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมายได้เลยอันนี้ก็จะนับทุกคนที่เข้ามาในเว็บไซต์เลยไม่สนใจว่าจะเข้าไปที่หน้าไหนถูกแท็กได้อีเวนต์ไหนนะครับถ้าเกิดเคยเข้ามาก็นับรวมหมดนะครับอันนี้ก็จะถือว่าครบและในฝั่งของ ตัวกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองแต่ว่าก็ไปสร้างวันที่ให้ครบนะครับเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของ list รายการไว้ให้นะครับว่าอันไหนสร้างแล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับจะได้สร้างไม่ตกหล่น ส่วนต่อมานะครับเราจะมาดู กลุ่มเป้าหมายนะครับที่คล้ายกันนะครับกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียมรูปไว้ให้เหมือนกันส่วนนี้เนี่ยก็คือนะครับให้เรานะครับ ทำการเลือกตัว Custom Audience นะครับหรือกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองเมื่อสักครู่ที่สร้างมาแล้วเนี่ยไปติ๊กถูกแล้วก็เลือกสร้างเปอร์เซ็นต์ตามที่แนะนำไว้นะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ ผมสร้างนะครับตัววิดีโอวิวนะครับจากชาร์ตเนี่ยบอกว่าให้เอา วิดีโอวิว365 วันใช่ไหมครับ ผมขอหาสักครู่ โอเค เดี๋ยวผมสร้างวิดีโอวิว365 วันขึ้นมาก่อน To play นะครับ เลือกวิดีโอนะครับผมเลือกจากเพจ เลือกทั้งหมดเลยนะครับ365 วันนะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายนะครับ จริงๆตอนสร้างเนี่ยถ้าวางแผนไว้ดีเนี่ยเขาจะให้เรากด สร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันได้เลยนะแต่ว่าตอนนี้ผมจะมากดสร้างเองให้ดูนะก็คือตัวนี้นะครับ CA VV 315 วัน กดติ๊กถูกนะครับ กด3จุดแล้วเลือกสร้างรายการที่คล้ายกันนะครับจากนั้นเนี่ย เราจะเลือกนะครับ ขยับไปที่ 3% นะครับตรงนี้ให้ใส่ภูมิภาคเป็น ประเทศไทยนะครับ การสร้างกลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะต้องเลือกประเทศแล้วนะครับ กดสร้างเสร็จนะครับเดี๋ยวตรงนี้มาใส่ชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ตั้งไว้ว่า video view นะครับ 365 วันนะครับ ผมขอหานิดนึง CA-VV นะครับ โอเคนะครับ345 วันมาแล้วนะครับ ก็มาเลือกตรงนี้ก่อนแหล่งที่มานะครับ แล้วก็แหล่งที่มาก็คือเป็นตัวกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ เลือกประเทศไทยนะครับ เลือก 3% นะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ เราสามารถสร้างได้จนถึง 10% นะครับ ก็คือให้สร้าง 3% มาก่อน จากนั้นสร้าง 5% สร้าง 7% แล้วก็สร้าง 10% อีกตัวนะครับ ให้สร้างแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะสร้าง 3% ก่อนนะครับ ก็กดสร้างได้เลย โดยทั่วไปครับกลุ่มเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่ ข้อมูลเขาเรียกว่าจำนวนมาก แต่ว่าความเข้มข้นต่ำเนี่ย เราจะใช้ lookalike ที่กว้างนะ แต่ว่าหัวเชื้อที่เข้มข้นเนี่ย เราจะใช้ตัว lookalike ที่จำนวนเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ เช่นกันครับก็สร้างไปให้ครบเลยนะครับ อย่างตัว Facebook Engage นะครับ อย่างเมื่อกี้ผมมีสร้างไว้แล้วนะครับ Facebook Engage 315 วันนะครับ ก็มากดสร้างรายการที่คล้ายกันนะครับ โอเค แหล่งที่มาอื่นนะครับ อ่ะ345 วัน ประเทศนะครับ ไทยนะครับ แล้วก็กำหนดไปนะครับเป็น 3% นะครับ ก็กดสร้างได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะครบถ้วนแล้วครับจนถึงนะครับ ก็ให้สร้างไปจนถึง lookalike ที่พูดถึงในฝั่งของตัว View Content Add to Cart Check Out แล้วก็ในฝั่งของ Purchase นะครับ ก็จะคอนเซ็ปต์ประมาณนี้เลยสำหรับการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองครับ